อิหยังก่อเว้าใหม่
ยมพบาล
เออ เป็นหยัง
เพิ่นจับคนลงไป คนตกนรกนี่ล่ะ เรื่องนี้คนก็สิเคยได้ยินหลายแล้วล่ะ อันตกนรกลงไป เพิ่นก็สิสอบถาม เข้าคิวกันมาสอบถาม ผู้ใดมีความผิดหยังก็เอาไปลงขุมนั่น ยมพิบาลก็ถาม บักนี่เฮ็ดความผิดหยังมา มึงติดหยัง ว่าซั่นว่า ก็ว่า ติดเหล้าครับ ว่าซั่น ติดเหล้ามันไปขุมพุ้น ว่าซั่น คิวต่อไปมา เข้าแถวกันอยู่เนาะ ก็เอิ้นมา คิวต่อไปเข้ามา บักนี่มึงติดหยัง ติดซ่าครับ ติดซ่ามึงไปนะ บักติดเหล้าพุ้น เอามันไป ว่าซั่น ลูกน้องก็จับไป บักนั้นมึงติดหยัง ว่าซั่น ติดยาบ้าครับ ติดยาบ้ามันไปพุ้น ว่าซั่น ก็เอาไป ลูกน้องก็จับไปลงขุมนรก บักนั้นเด้บัดนี้ มึงติดหยัง ว่าซั่น ติดหีครับ ว่าซั่น ไม่หยังก่อ ติดหี ติดหีต่อหลังกูแล้ว
ยมบาลก็ติดหีซั่นวะ
จังหวะนี้ซั่น